จังหวัดร้อยเอ็ด มทบ.27 และผศ.รอ.จัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึกประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 7:30 น.พลตรีวิชิต มะการุณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีวันทหารผ่านศึกประจำปี 2568 ซึ่งตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยได้ประกอบพิธีทางศาสนา พิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าอนุสาวรีย์พลตรีพญาประเสริฐสงคราม และกล่าวคำสดุดีวีรกรรมและเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติไทยให้ดำรงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ โดยมีพลตรีกฤษฎา นิยมวิทย์ เป็นประธานในพิธีสงฆ์และพลอากาศเอก วรพล ใคร่ครวญ เป็นผู้แทนทหารผ่านศึกอาวุโส พร้อมด้วยทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิรบ หัวหน้าส่วนราชการและผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร และจังหวัดมหาสารคาม เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 27 สมาคมทหารผ่านศึกพิการ สมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์และสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ทหารผ่านศึกดีเด่น 3 นาย และผู้สนับสนุนภารกิจของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตร้อยเอ็ดดีเด่น 4 นาย เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพ จังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID LINE ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม